เรื่อง เมตตากถา วิธีแผ่เมตตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อเมตตาเจโตวิมุตติ อันบุคคลเสพแล้ว เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยาน ทำให้เป็นที่ตั้ง ตั้งไว้เนืองๆ สั่งสมแล้ว ปรารภดีแล้ว พึงหวังได้อานิสงส์11 ประการ ดังกล่าวนี้ เมตตาเจโตวิมุตติ แผ่ไปโดยไม่เจาะจงก็มี แผ่ไปโดยเจาะจงก็มี แผ่ไปในทิศทั้งหลายก็มี เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยไม่เจาะจง ด้วยอาการเท่าไหร่ แผ่ไปโดยเจาะจง ด้วยอาการเท่าไหร่ แผ่ไปในทิศทั้งหลายด้วยอาการเท่าไหร่ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยไม่เจาะจง ด้วยอาการห้า แผ่ไปโดยเจาะจง ด้วยอาการเจ็ด แผ่ไปในทิศทั้งหลายด้วยอาการ10เมตตาเจโตวิมุตติ แผ่ไปโดยไม่เจาะจงด้วยอาการห้าเป็นไฉน คือ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยไม่เจาะจงว่า ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกันไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอสัตว์ปาณชาติทั้งปวง คือ สัตว์ที่มีลมหายใจทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกันไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอภูตสัตว์ทั้งปวง คือ สัตว์ที่มีชีวิตอยู่ รวมไปถึงชั้นพรหมด้วย จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอบุคคลทั้งปวง คือสัตว์ชั้นต่ำจนถึงสัตว์นรก จงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอสัตว์ผู้นับเนื่องด้วยอัตภาพทั้งปวง คือ สัตว์ที่มีขันธ์ห้าทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยไม่เจาะจง ด้วยอาการห้าอย่างนี้แหล เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยเจาะจง ด้วยอาการเจ็ดอย่างเป็นไฉน คือ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยเจาะจงว่า ขอสตรีทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอบุรุษทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกันและกัน ไม่มีทุกข์รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขออริยชน คือ อริยบุคคลทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกันไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขออนารยชน คือ ปุถุชนทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอเทวดาทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอมนุษย์ทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอวินิปาติกสัตว์ทั้งปวง คือ เหล่าเปรตอสุรกาย รวมทั้งสัตว์นรก จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปโดยเจาะจง ด้วยอาการเจ็ดนี้แหล เมตตาเจโตวิมุตติ แผ่ไปในทิศทั้งหลาย ด้วยอาการ10อย่างเป็นไฉน คือ เมตตาเจโตวิมุตติแผ่ไปในทิศทั้งหลายว่า ขอสัตว์ทั้งปวง ในทิศบุรพา ทิศตะวันออก จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกันไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอสัตว์ทั้งปวง ในทิศปัจจิม ทิศตะวันตก จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกันไม่มีทุกข์รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอสัตว์ทั้งปวง ในทิศอุดร ทิศเหนือ จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอสัตว์ทั้งปวง ในทิศทักษิณ จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอสัตว์ทั้งปวง ในทิศอาคเนย์ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศพายัพ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอสัตว์ทั้งปวงในทิศอีสาน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอสัตว์ทั้งปวง ในทิศหรดี ทิศตะวันตกเฉียงใต้ จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอสัตว์ทั้งปวง ในทิศเบื้องล่าง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอสัตว์ทั้งปวง ในทิศเบื้องบน จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัตว์อีกสี่ชนิด คือ ปาณชาติทั้งปวง ภูตสัตว์ทั้งปวง บุคคลทั้งปวง ผู้ที่นับเนื่องด้วยอัตภาพทั้งปวง ก็แผ่ไป ในทิศทั้งหลายโดยทำนองนี้ และขอสตรีทั้งปวง ขอบุรุษทั้งปวง ขออารยชนทั้งปวง ขออนารยชนทั้งปวง ขอเทวดาทั้งปวง ขอมนุษย์ทั้งปวง ขอวินิปาติกสัตว์ทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่มีทุกข์ รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ก็แผ่ไป ในทิศทั้ง10โดยทำนองนี้ รวมทั้งหมดเป็นการแผ่เมตตา 528 ครั้ง มีสมาธิทุกๆขณะ ทั้ง 528 ครั้ง ก็จะมีอานิสงส์ 11 ประการดังกล่าวนั้น